ว่าไงคะ
เห็นอเจ้าแล้ว
ค่ะ
แค่เห็นข้างหลังนี่ยังสะอาดตาขนาดนี้ จะรังเกียจข้าพเจ้าไหมถ้าอยากจะร้องเพลงคู่กับอเจ้าสักหนึ่งผลงานเพลง ข้าคิดว่าอเจ้าต้องร้องได้ทุกเพลง
จะลองได้
ข้าไปไหนเจ้าไปนั่นนะ
อย่ายากมากนะ
ยำยำยำสุริยาพยอแสง
เพลงดิฉัน
ฟ้าแดงตะวันคอยต่ำกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วละมาเล่นอาบน้ำให้ตายเถอะทาแป้งแต่งตัวงามล้ำน้องคนงามมาตามสัญญา อ่ะเอาเจ้าต่อ ว้าว นี่
ขอเล่นลำวง
นี่ลำวง
วงสนุกเฮฮา
จ้าจ้า
หนุ่มไทยนักเขา สาวยังเลี้ยวตา ละ
จะจบเมื่อไหร่อะ
เฮ้ย
ทิ้งน้องน้อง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 
ติ๊งแต่ติ๊งแต่ติ๊งติ๊งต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 ุงติ๊งตุงติ๊งตัก
เนี่ย
ตุงติ๊งตักตุงติ๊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 ง
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ไปบอกพี่เป็ดนะเดี๋ยว พี่ต้นตีเฮีย